สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงปัญหาข้าวดีดซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของชาวนาในปัจจุบันนะครับ ข้าวดีดหรือข้าวหางหรือข้าวแดงนะครับ ภาษาทางวิชาการเรียกว่าข้าววัชพืช เริ่มมีรายงานการแพร่ระบาดประมาณปี 2544 ที่กาญจนบุรี หลังจากนั้นก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในเขตภาคกลาง จนถึงปัจจุบันนะครับ การจะแก้ปัญหาเรื่องข้าววัชพืชนั้นเราควรจะทำความเข้าใจธรรมชาติของข้าววัชพืช ที่มาและก็ที่ไปลักษณะทางพันธุกรรมของข้าววัชพืชกันให้มากขึ้นนะครับ ข้าววัชพืชเกิดจากการผสมข้ามระหว่างข้าวปลูกกับข้าวป่า ข้าวปลูกก็คือข้าวที่ชาวนาใช้ปลูกทั่วไป ปัจจุบันมีมากกว่า100สายพันธุ์ ในพันธุ์เดียวกันจะมีลักษณะสีใบทรงกอความสูง การออกรวงสีเปลือก สีข้าวกล้อง เหมือนกันและคงตัว และทุกพันธุ์จะมีลักษณะสำคัญคือเมล็ดจะสุกแก่ใกล้เคียงกัน คือหลังดอกบานแล้วประมาณ 28-30 วัน พร้อมที่จะถูกเก็บเกี่ยวและถูกนวดให้หลุดจากรวง คือจะไม่สุกแก่ก่อนเวลาไม่หลุดร่วงเองได้ง่าย ๆนะครับ ส่วนข้าวป่านั้นเป็นบรรพบุรุษของข้าวที่ใช้ปลูกในปัจจุบัน มีตามธรรมชาติทั้งเขตที่ลุ่มและดอน ข้าวป่าเองจะมีหลายชนิด หลายลักษณะ แต่ลักษณะเด่นที่เหมือนกันทุกชนิดก็คือเมล็ดในรวงเดียวกันสุกแก่ไม่พร้อมกันตั้งแต่ 9-30 วัน เมื่อสุกแก่ก็จะหลุดร่วงเองได้ง่าย เมล็ดที่มีระยะพักตัวหลากหลายตั้งแต่ไม่มีระยะพักตัวไปจนถึงระยะพักตัวหลายปี เมล็ดข้าวเปลือกและข้าวกล้องของข้าวป่าจะมีหลากหลายสี เมล็ดอาจมีหางยาวมากกว่า 10 เท่าของเมล็ดและมีหลายสี มาดูลักษณะสำคัญที่ทำให้ข้าววัชพืชเป็นวัชพืชที่ร้ายแรงนะครับ คือโตเร็วมาก แย่งน้ำแย่งปุ๋ยบังแสงแดด ส่วนต้นสูงๆจะล้มทับข้าวปลูกเสียหาย ออกดอกเร็วแล้วเมล็ดร่วงก่อนทำให้มีเมล็ดสะสมอยู่ในแปลงนาเนี่ยซึ่งจะเพิ่มความหนาแน่นมากขึ้นในฤดูต่อไป มีระยะพักตัวหลากหลาย ไม่ได้งอกพร้อมกันทั้งหมด จึงทำให้ยากต่อการกำจัด และมีชนิดที่มีเยื่อหุ้มเป็นเมล็ดสีแดง ปะปนไปกับผลผลิตข้าวทำให้ถูกตัดราคา ก็ทำให้ผลผลิตลดลงตั้งแต่ 10 ถึง 100% ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นนะครับนี่การศึกษาความหลากหลายทางพันธุกรรมของข้าววัชพืชปัจจุบันทำให้ทราบว่าข้าววัชพืชมีลักษณะต่างๆใกล้ชิดกับพันธุ์ข้าวปลูกที่ได้รับความนิยมในแต่ละพื้นที่ จึงน่าจะเกิดจากการผสมกลับและเกิดการไหลของยีนจากข้าวปลูกไปสู่ข้าววัชพืชอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งทำให้ข้าววัชพืชปรับตัวให้คล้ายกับข้าวปลูกให้มากยิ่งขึ้น แต่ข้าววัชพืชเองยังคงรักษาความหลากหลายทางพันธุกรรม ทั้งภายในและระหว่างประชากร ดังนั้น ความหลากหลายทางพันธุกรรมและความแตกต่างของโครงสร้างประชากรข้าววัชพืชแต่ละภูมิภาคขึ้นอยู่กับชนิดของพันธุ์ข้าวปลูกที่ขึ้นร่วมด้วย ผ่านกลไกการแลกเปลี่ยนยีนอันเกิดจากการผสมข้ามนะครับ อย่างเช่นภาคกลางในเมื่อตรวจสอบ ทางพันธุกรรมข้าววัชพืชพบว่าเป็นลูกผสมระหว่างข้าวป่ากับ ข้าวปลูกที่นิยมในพื้นที่เช่นชัยนาท1สุพรรณบุรี1ปทุมธานี1พิษณุโลก2ส่วนภาคอีสานนี่พันธุ์ข้าว ดอกมะลิหรือพันธุ์ข้าวหอมมะลินะครับ105กข6กข15เนื่องจากข้าววัชพืชนี่ปรับตัวอยู่ร่วมกับข้าวปลูกได้เป็นอย่างดีในนาข้าวเมื่อข้าวปลูกและข้าววัชพืชออกดอกพร้อมกัน จึงเกิดการผสมกลับทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนยีน ระหว่างข้าวทั้งสองชนิดทำให้วิวัฒนาการของข้าววัชพืชมีลักษณะต่างๆทางสรีรวิทยาและนิสัยการเจริญเติบโตบางอย่าง คล้ายกับข้าวปลูกที่เจริญเติบโตร่วมกันมากขึ้นนะครับ ข้าวเป็นพืชผสมตัวเองโอกาสจะผสมข้ามต้นน้อยมากไม่เกิน5% แต่ข้าววัชพืชบางพื้นที่ในปัจจุบันมีการปรับตัวทางสรีรวิทยาคือมีเกสรเพศเมียที่โผล่ออกมานอกกลีบดอก ทำให้ โอกาสเกิดการผสมข้ามมีมากถึง 13-28% หากเป็นแบบนี้ต่อไปการแก้ปัญหาก็ยากขึ้นเรื่อยๆเพราะ ข้าววัชพืชอาจปรับตัวให้เหมือนข้าวปลูกมากจนยากต่อการแบ่งแยกด้วยสายตานะครับ ทีนี้มาดูระยะ พักตัวหลังเก็บเกี่ยว7วันนะครับเพราะว่าข้าวแดงยังมีการพักตัว สามารถรอดชีวิตในสภาพน้ำขังได้นานกว่าเมล็ดพันธุ์รับรองทั่วไปแม้จะอยู่ในสภาพ น้ำขังนานถึง49วันแต่เมล็ดข้าวแดงตายเพียง 50% และยังมีการพักตัวอีก 20% และอีก 30% นี่สามารถพัฒนาเป็นต้นที่สมบูรณ์หากอยู่ในสภาพที่เหมาะสม ส่วนเมล็ดพันธุ์รับรองนี่ขังอยู่ที่7วันตายไปประมาณ 50% ขังน้ำนาน56วันนี่ตายเพิ่มเป็น 84% แสดงว่าข้าวที่ยังอยู่ในระยะพักตัวนี่ แม้จะขังน้ำนานถึง56ถึง63วันนี่สามารถทำลายความมีชีวิตของข้าวได้เพียง 74-84% หลัง จากพ้นระยะพักตัวแล้วเนี่ยทดลองเฉพาะเมล็ดพันธุ์รับรอง เป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรครับที่ทำแปลงเมล็ดพันธุ์ และมีการ เปลี่ยนพันธุ์ข้าวปลูกในฤดูถัดไป การทดลองก็คือเมล็ดพันธุ์ข้าว พันธุ์ระยะพักตัวแล้ว สภาพน้ำขังนาน7วัน ยังไม่งอกตาย 54% งอกแล้ว3วันตาย 87% งอกแล้ว10วันตาย 97% แต่ขังน้ำนาน14วันนี่ข้าวอายุ3และ10วันนี่ตาย 100% ส่วนเมล็ดข้าวที่อายุ0วันบนผิวดิน เปอร์เซ็นต์การตายมีความแปรปรวนเนื่องจาก บางส่วนสามารถรอดชีวิตได้นะครับ ทีนี้มาดูการแนวทางการกำจัดวัชพืชนะครับ กำจัดข้าววัชพืชคือการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่ง สามารถลดปริมาณข้าววัชพืชที่หลุดร่วงได้บนผิวดินโดยประมาณเป็ด 200 ตัวต่อไร่นี่ ปล่อยเป็นเวลา 2 วัน สามารถลดความหนาแน่นของข้าววัชพืชได้ถึง 50% นะครับ แล้วก็การกำจัด เมล็ดข้าววัชพืชโดยการล่อให้งอกแล้วก็ไถกลบหลังเก็บเกี่ยวข้าวและปล่อยให้แปลงนาแห้งต่ออีกอย่างน้อย 1 สัปดาห์หรือมากกว่าเพื่อให้ข้าววัชพืชมีโอกาสพ้น ระยะพักตัวมากขึ้น แต่เอาน้ำ ข้าวแปลงพอชื้น เพื่อให้เมล็ดข้าวงอกแล้วก็ไถกลบ ปล่อยแปลงให้สภาพชื้นต่ออีก 1-2 สัปดาห์เพื่อให้ข้าวงอกที่หลงเหลือ งอกแล้วก็ไถทิ้งอีก ล่อยงอกแล้วก็ไถกลับทำลายแต่ละครั้งสามารถลดปริมาณ ข้าววัชพืชลงได้ 50% นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้น หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ